สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ Koh kood นะคะ จังหวัดตราดเนาะ ก็ ที่นี่นะคะจะเป็นทะเลที่แบบว่าแนว ยังไงล่ะ คือมันจะเป็นธรรมชาติมากๆเลย แล้วที่สำคัญเลยที่เนี่ยคือระบบนิเวศดีมากๆเลย ก็คือยังมีพวกปู มีสัตว์ มีแบบปูเสฉวนอะไรที่ไม่ได้เห็นกันนานแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังมีอยู่เลยเนาะ ก็ลองดูบรรยากาศรอบๆอ่ะลองสังเกตตรงด้านนู้นนะคะ ตรงนั้นก็คือจะเป็นในส่วนของรีสอร์ทของ เป็นชายหาดของรีสอร์ท ตอนนี้เราอยู่ที่ A-Na-Lay resort เห็นไปไหม A-Na-Lay resort เลยค่ะ ตอนนี้การเดินทางนะคะ เราก็จะเดินทางโดยสปีดโบ๊ทนะคะ ชั่วโมงครึ่ง เกาะช้างใช่ไหม ขึ้นเรือเฟอร์รี่ไกลแล้วที่นี่ไกลกว่าอีกสปีดโบ๊ทเร็วมาก แต่ต้องใช้เวลาเดินทางถึง 1 ชั่วโมงกับอีก 30 นาทีนะคะ จากฝั่งมาเลยเนาะ ก็แนะนำการเดินทางถ้าใครมาโดย รถทัวร์นะคะ ก็ขึ้นที่สถานีเอกมัยเลย รอบ 5 ทุ่มครึ่ง จะมาถึงนี่ประมาณตี 4แล้วก็ทาง A-Na-Lay resort เขาก็จะไปรับเรา แล้วก็มาที่ออฟฟิศที่ฝั่งนะคะ ก็เนี่ยคือรีสอร์ทที่นี่นะ ดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาอ่ะจะไม่แบบมาปลูกติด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 กันนะอย่างสมุยใช่ไหมสมุยก็คือรีสอร์ทเขาจะติดกันเลยแต่ที่นี่เห็นไหมคะนู่นเลยค่ะ แต่ละมุมเป็นคนละมุมคนละโลกไปเลย แล้วก็บริเวณหน้ารีสอร์ทเนี่ยก็จะเป็นหิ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 นแล้วก็หินนะ เดี๋ยวอุ้มให้ดูที่นี่มีปลา สวยงามยังไง เราแอบไปจิกอาหารปลามาใช่ไหมดูเลยมานี่มานี่ตามอุ้มมาตามอุ้มมาจะไปให้อาหารปลากัน อันนี้เราเหมือนจะแบบมองไม่ค่อยเห็นปลาใช่ปะ อุ้มจะโยนเหยื่อลงไปแล้วนะคอยดูนะ เห็นไหมคะมาแล้วมาแล้วคิดดูดิถ้าลงไปมันจะตอดขนาดไหน <laughs> ใส่อยากใส่บิกินี่แล้วก็กระโดดลงไปให้อาหารปลาใกล้ๆลองอีกรอบ เห็นไหม ตอดค่ะเขาเรียกว่าปลาตอด และที่สำคัญเลยที่เนี่ยคือคนที่นี่นะคะเขาจะแบบ เป็นกันเองอะ friendly มากเลยคุณลุงเจ้าของรีสอร์ทก็เป็นกันเองแล้วก็ ถ้าใครจะมาเที่ยวแนะนำเลยว่าถ้าใครจะมาเที่ยวที่นี่นะคะก็แนะนำให้ซื้อแพ็กเกจมาเลยดีกว่านะมันจะคุ้มมากเลยเพราะว่าเราจะไม่ต้องเสียค่าสปีดโบ๊ทเองแล้วก็จะมีกิจกรรมดำน้ำให้ด้วยพาไปเที่ยวน้ำตกคลองเจ้าด้วยนะคะเขาบอกว่าน้ำตกนี้นะคะเวลาที่น้ำเต็มนี้แบบสวยมากสวยมากๆจริงๆนะก็ มันจะมีงานเที่ยวไทยอีกครั้งหนึ่งประมาณเดือนกรกฎามั้งประมาณนี้กรกฎาหรือกันยานะก็ลองไป search หาดูนะคะ A-Na-Lay resort จะได้รับส่วนลด900 บาทเลยเพราะอุ้มก็มาแพ็กเกจนั้นเหมือนกัน แต่จริงๆอ่ะมันก็คุ้มนะ3 วัน 2 คืนอ่ะ ยังไงก็ลองมาดูถ้า summer นี้นะคะใครไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหนก็แนะนำที่นี่เลยอยู่ใกล้ด้วยไม่ ก็สวยประมาณทะเลใต้เลยนะไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาจริงๆ ลองให้ฝั่งนี้ดูปลาจะรีบว่ายน้ำมาค่ะ ตอนนี้ยังไม่มา มาแล้วมาแล้ว ดู เห็นไหม เออ นั่นแหละค่ะ ก็ถ้าเบื่อพัทยาแล้วอะไรแล้วเกาะลงเกาะล้านอะไรลองเปลี่ยนบรรยากาศมาที่นี่ขึ้นเครื่องมาก็ได้นะ มาลงที่ตราดนะคะ โอเคค่ะ เห็นไหมเห็นวิวสวยๆไหม แล้วก็นางแบบสวยๆด้วย เห็นปะที่นี่มีสระว่ายน้ำอย่าลืมที่สำคัญนะคะสาวๆอย่าลืมบิกินี่มานะจ๊ะ อย่าไปสู้อย่าไปยอมฝรั่งนะจ๊ะฝรั่งมีบิกินี่นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ